น้ำมันก็ได้ไฟฟ้าก็ดีนะครับ วิ่งได้ถึง 100 กิโลเมตรกับ Mercedes-Benz C350e AMG คันนี้เลยครับ มาพร้อมกับรหัสตัวถัง W206 โฉมปัจจุบันที่ขายอยู่ในรถป้ายแดงนะตอนนี้นะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 3,350,000 บาท วันนี้นะครับ มาเป็นมือ 2 ปุ๊บนะครับ เลขไมล์ก็น้อยเพียงแค่ 23,000 กิโล ประหยัดไปเหลือเพียงแค่ 2,390,000 บาทนะครับ โอเค แล้วก็ได้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ PHEV นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบ 204 แรงม้า แล้วก็ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 139 แรงม้านะครับ รวมกันคันนี้ 313 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 550 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าออกตัวหลังติดเบาะได้เลยนะครับ แถมยังมีแบตเตอรี่นะครับลิเธียม 25 กิโลวัตต์ทำให้วิ่งโดยไฟฟ้าล้วนๆได้ถึง 100 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 140 กิโลเมตรนะครับ ใครที่วางแผนการเดินทางดีๆนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับผม เรียกได้ว่าประหยัดสุดเลย แต่ถ้าเราเดินทางไกลแบตเตอรี่หมดก็ปรับเปลี่ยนเป็นระบบไฮบริดเบนซินนั่นเองนะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่ขับอย่างเดียว คุ้มค่าคุ้มราคาต้อง PHEV Car นะครับผม คันนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG ตัว Top Option นะครับ กันชนหน้าแบบ AMG นะครับ ทรงสปอร์ต กระจังหน้านี่ครับ นี่เป็นลาย Star Pattern เรียบร้อยนะครับ ตกแต่งพิเศษสี High Gloss Black ดูดุดันสวยงามนะครับ นี่อยากให้ดูไฟหน้าของเขานะครับ ถ้าเป็นตัว AMG Line เนี่ยจะได้แค่ไฟหน้า LED High Performance แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Digital Light นะครับ ไม่ใช่ Multi Beam นะครับ ตัวนี้เป็นระบบใหม่ Digital Light นะครับ แล้วก็มีระบบ High Beam Assist ด้วยนะครับ มี Daytime Running Light ตัวโคมไฟให้เรียบร้อย ฝากระโปรงเป็นแบบ Power Dome นะครับ คล้ายๆกับตัว CLS 53 นะครับ ดูดุดันสวยงามนะครับ ล้อแม็กมาเป็นแบบ Double Spoke นะครับ ขนาด 18 นิ้ว AMG ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไล่ดู หลังคาด้านบนก็จะมีตัว Panoramic Glass Roof นะครับ ตัว Top Option ใส่ให้เต็มๆนะครับ Option ตามนี้ สเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นแบบ AMG ด้วยนะครับ นี่เขาจะมีลูกเล่นออกมานะครับ ดูสวยงามนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวแตกต่างจากตัวธรรมดาเอวังกาดนะครับผม แล้วก็ล้อหลังของเขานะครับ ตัวช่วงล่างจะเป็นแบบ Adaptive Level ด้วยนะครับ เพราะว่าด้านท้ายของเขานะครับเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่สวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นแบบ AMG ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้าแล้วก็มีระบบ Hand Free Access นะครับ นุ่มๆเลยครับ นี่ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตนั่นเองนะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ โดยการดีไซน์โดยรวมนะครับเขาใส่แบตลงไปที่ด้านล่างของพื้นนี่เรียบร้อยนะครับ เก็บได้เรียบร้อยเลย พับเบาะก็ได้นะครับสองฝั่ง ตัวนี้ชาร์จแบตก็ง่ายๆนะครับ นี่กดเปิดได้เลยครับโอเค ได้ทั้ง AC ได้ทั้ง DC นะครับโอเค ปุ๊บ เสียบชาร์จได้เลยง่ายๆ ภายในนะครับต้องบอกเลยว่านี่เลยครับ ทันสมัยแบบนี้เลยนะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากๆนะครับล้ำยุคเหมาะกับ 2024 สุดๆเลยนะครับ ได้เบาะสี two-tone นะครับ สีดำผสมสีแดงนะครับ ทรงเบาะก็จะเป็นแบบคล้ายๆ bucket seat นะครับ ชอบตรงหัวหมอนมากๆนะครับ ปรับไฟฟ้าพร้อม memory ที่สำคัญยังมี heating seat ให้ด้วยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบสปอร์ตนะครับ มีนี่เป็นแบบ 2 ชั้นด้วย touch control ให้เรียบร้อย paddle shift ให้เรียบร้อยนะครับ ท้ายตัดนะครับ ดีไซน์สปอร์ตสวยงาม หน้าจอตรงฝั่งคนขับก็เป็น LCD นะครับ ปรับคอนเทนต์ต่างๆ ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ โอเค จอกลางมัลติมีเดีย MBUX นะครับ ขนาดใหญ่มี Fingerprint ให้เรียบร้อยนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ มีกล้องถอยหลัง เครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light นะครับ ปรับได้ 64 สีนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆ ของระบบไฮบริดก็สามารถปรับในนี้ได้เลยนะครับ นี่ไฟแบตเตอรี่เหลืออีก 43%นะครับ สูงสุดมันจะบอกให้ค่าทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ Lane Tracking Control มีให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lane Keeping Assist นะครับ หรือว่า Blind Spot Assist นะครับ แล้วก็ยังมีตัว Distance Pilot Distronic ด้วยนะครับ สามารถขับตามรถคันหน้าได้นะครับ เวลาเราใช้ระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่ใช้ระบบ Touch Control มาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ นี่รองรับ ISOFIX นะครับ ใส่คาร์ซีทเด็กได้ทั้งสองฝั่งเลย มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ม่านด้านข้างนะครับ โอเค ใช้ระบบดึงเหมือนเดิมนะครับ ม่านด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ โอเค นั่งสบายๆอย่างนี้เลยนะครับ กว้างกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าใครได้คันนี้ไปนะครับ ได้รถปีใหม่ 2023 นะครับ เลขไมล์ก็น้อยเป็นแค่ 23,000 กิโล ราคาสุดพิเศษที่ NK ตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ 2,390,000 บาท ได้ออปชั่นแน่นจัดเต็มขนาดนี้ ในราคานี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆได้ถึง 100 กิโลเมตรนะครับ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยประหยัดไปเกือบ 1 ล้านบาทเลยนะครับ มาที่ BNK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ